เรื่องของบาปบุญคุณโทษ ของคนที่ชอบจาบจ้วงบุพการีนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ฟัง อาเจิดนี่เป็นอาผู้หญิงญาติห่างๆของคุณทวีที่เล่าเรื่องเนี้ย นะ อาเจิดเป็นญาติข้างแม่ พ่อของแกชื่อปู่ทอง มีศักดิ์เป็นน้องชายคุณตาของคุณทวี ปู่ทองเนี่ยอยู่กินกับย่าบัวมานานหลายสิบปีมีลูกด้วยกันห้าคน เป็นชายสี่หญิงหนึ่ง สี่คนน่ะเป็นผู้ชาย อีกคนเดียวเป็นผู้หญิงก็คืออาเจิดนี่แหละ แล้วก็ปู่ทองกับย่าบัวก็ให้ความรักความเอ็นดูทนุถนอมลูกสาวคนเล็กนี้เป็นพิเศษตลอดมา ปู่ทองและย่าบัวหาเลี้ยงครอบครัวและลูกๆด้วยอาชีพทำนาแล้วก็จับปลาขาย อาศัยว่าหมู่บ้านภูมิลำเนาที่อาศัยอยู่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำชี จึงพอมีอยู่มีกินไม่อดอยากมากนัก หลังจากลูกๆทุกคนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ลูกผู้ชายทั้งสี่คนก็แยกย้ายกันไปทำงานหาเงินแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวอยู่ต่างถิ่นกันหมด เหลือก็แต่ลูกสาวคืออาเจิดคนเดียวที่อยู่บ้านกับพ่อแม่ อาเจิดคนนี้นับตั้งแต่เริ่มแตกเนื้อสาวมาก็ขึ้นชื่อทีเดียวว่าเป็นคนสวยคนงามของละแวกหมู่บ้านชุมชนริมฝั่งแม่น้ำชีแถบนั้น มีหนุ่มๆทั้งในหมู่บ้านและต่างบ้านแวะเวียนมาทอดไมตรีเที่ยวจีบเที่ยวหวานคารมเสมอ แต่อาเจิดก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะตกปากรับรักกันหนุ่มคนไหนเลย มีแต่ชอบพูดคุยเล่นหัวพอสนุกตามประสาสาวปากกล้าหน้าตาดีไปเท่านั้น แล้วก็เข้าใจว่าบุคลิกนิสัยที่เป็นคนช่างพูดช่างเจรจานี้ อาเจิดน่าจะได้มาจากย่าบัวผู้เป็นแม่นั่นเอง เพราะว่าย่าบัวเนี่ยก็เป็นคนพูดเก่งด่าเก่งแล้วก็นินทาคนเก่งชนิดหาตัวจับยากคนหนึ่งทีเดียว แต่ไหนแต่ไรมาอาเจิดกับแม่มักจะมีจังหวะได้ปะทะคารมมีปากเสียงกันเสมอ จนปู่ทองและเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเห็นเป็นเรื่องปกติของแม่ลูกคู่นี้ไป เพราะว่าอาเจิดนะทำอะไรมักจะชอบเอาแต่ใจตัวเองชอบประชดประชันแม่ ส่วนย่าบัวผู้เป็นแม่ก็ชอบบ่นด่าว่าลูกสาวได้ทุกวี่ทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามก็ด้วยความรักความเป็นห่วงหวงลูกสาว แล้วก็อยากจะเห็นลูกได้ดีทำตัวดีนั่นแหละ ถึงได้ทำให้แม่ต้องคอยบอกกล่าวจ้ำจี้จ้ำไช หากแต่ว่าพฤติการของแม่ทำนองเนี้ยอาเจิดกลับเห็นต่างไป แกเข้าใจว่าแม่เป็นคนจุ้นจ้านชอบมาวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของแกเกินไปจนน่าโมโหน่ารำคาญ ทีนี้พอแม่ว่ามาด่ามาอาเจิดก็มักจะเถียงกลับ แล้วต่างฝ่ายต่างก็หน้าบึ้งหน้าตึงใส่กันหาเรื่องมาโต้ตอบกันเสมอ ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่หนีลงเรือนไปเสียแล้วก็เป็นอันไม่มีทางยุติวิวาทะระหว่างกันได้ง่ายๆกระทั่งในที่สุดวันเวลาเลยผ่านนานปีเข้า อาเจิดโตเป็นสาวสะพรั่ง อายุวัยควรจะมีคู่ครองได้แล้วผู้เป็นแม่ก็คือย่าบัว ก็แนะนำลูกสาวว่าควรจะตัดสินใจเลือกหาใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตได้แล้ว และย่าบัวก็ได้แนะนำหว่านล้อมลูกสาวให้มุ่งมองไปที่หนุ่มสำราญ ลูกชายผู้ใหญ่บ้าน ให้เหตุผลว่าเขาเป็นคนดีมีฐานะมีหน้ามีตาถ้าได้เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว ชีวิตก็คงไม่ตกระกำลำบาก แต่ว่าพออาเจิดได้ยินเข้าอย่างนั้นก็เมินหน้าเสียไม่ใส่ใจถ้อยคำมารดา หาว่าแม่ดูถูกดูหมิ่นตัวเอง มีอย่างที่ไหนจะให้คนสวยที่สุดในหมู่บ้านอย่างเธอ ไปแต่งงานอยู่กินกันนายสำราญคนผอมแห้งแรงน้อยตัวเตี้ยมอตอหน้าตาเหยห่วยแตกเอาขนาดนั้น แล้วอาเจิดก็ได้เปิดเผยความจริงให้แม่รู้ว่าตัวเองได้ตกลงปลงใจรักกับหนุ่มบุญลือ บ้านเหนือเสียแล้ว แล้วก็อีกไม่นาน หนุ่มบุญลือจะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ พอย่าบัวได้ยินเข้าอย่างนั้นก็ตบอกผางอ่า ตายตายอีเจิดเอ้ยเสียทีเกิดมาเป็นลูกสาวข้า เอ็งนี่ทำไมมันถึงได้ตาถั่วตาต่ำนักอีลูกนอกคอกไม่มีสติปัญญา จะมีผัวเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาเสียทีหาเศรษฐีผู้ดีมีเงินทองมีหน้ามีตาให้ก็ไม่ยอมเอา ไปเลือกอะไรกับไอ้ทิศบุญลือลูกตะมั่นขี้ทุกข์ขี้ยาก วันๆไอ้ครอบครัวนี่มันแทบจะขอข้าววัดกินอยู่แล้ว ดูบ้านเรือนเขาสิโกโรโกโสที่ทางทำกินข้างธรณีสงฆ์หลังวัดน่ะก็มีแค่กระแบะมือเดียว อีลูกเวรตะไลเอ้ยลูกไม่รักดี ไม่เอาคำพ่อคำแม่เอ็งนี่ทำไมมันถึงได้ดื้อรั้นนักฮะ อ้าว แม่ไม่เคยได้ยินเหรอที่เขาว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นน่ะแม่มันพาเป็นยังไงลูกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละหรือไม่จริง อ๋ออ๋อนี่เอ็งย้อนค่ะเหรอนางเจิดอีลูกอกตัญญู แหมข้าเลี้ยงมาพาใหญ่แท้ๆปีกกล้าขาแข็งเถียงคำไม่ตกฟาก ไปเลยนะถ้าเอ็งอยากไปขุดดินกินต่างข้าวเอาใบตองห่อตัวแทนเสื้อผ้าเชิญเอ็งเลือกไอ้บุญมีขี้ครอกเป็นผัวเถอะ แล้วข้ากับเอ็งก็ให้ขาดแม่ขาดลูกกันกูละแค้นใจนักนะ <laughs> อีนี่เอ็งรู้ไหมยายมะลิแม่ของมันน่ะเป็นคู่อาฆาตพยาบาทข้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วนี่เอ็งยังจะไปสมคบกับไอ้บ้านศัตรูกูอีกเหรอหาอีลูกหาลูกไม่รักดีฮะพอพอพอทะยายบัวปากปลา หน่อยปากก็บอกห่วงฉันห่วงนักห่วงหนาเป็นแม่ภาษาอะไรด่าประจานลูกอยู่เปล่าๆฉันจะมีผัวหาผัวยังไงมันก็เรื่องของฉันเห็นดีเห็นงามวิเศษวิโสอะไรกับไอ้สำราญไอ้ขี้เหล้าซึมกระทือลูกผู้ใหญ่ถมเนี่ย ตัวยังกระเขียดย่างดูหน้าตาก็สิยังกับผีตายซากออกนอกบ้านทีอีแร้งอีกากลืนน้ำลายรอไว้แล้ว เทียบได้ที่ไหนกับพี่บุญลือหุ่นล่ำบึกเจียวพี่บุญลือนะเขาทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งขยันนิสัยก็ดีดีเป็นสุภาพบุรุษมีน้ำใจแม่นั่นแหละสายตามีปัญหาเห็นตะกั่วเป็นทองคำไปถ้าพิศวาสมันนักหนากับไอ้สำราญผีเดินได้แม่ก็ไปแต่งกับมันเองเลยจะไม่เอาด้วยหรอกว่าใส่ใครแม่ซะเจ็บแสบเอาขนาดนั้นแล้ว นางเจิดคนสวยบ้านริมฝั่งชีก็โดดบ้านรีบเผ่นหนีหนีครกตำหมากสากกระเบือบินของแม่บังเกิดเกล้าที่แกฟาดเข้าใส่แบบไม่ออมแรง แถมด้วยคำสวดด่าอีกชุดใหญ่อ่า แล้วในที่สุดอาเจิดก็ได้แต่งงานอยู่กินกับหนุ่มบุญลือสมใจจริงๆพอเป็นผัวเมียกันถูกต้องตามประเพณีแล้วอาบุญลือก็ต้องย้ายตัวเองมาอยู่บ้านพ่อตาแม่ยาย ที่จริงอาบุญลือเป็นคนขยันเอางานเอาการเรื่องทำนาทำสวนทำไร่ปลูกพืชปลูกผักนี่แกถนัด แล้วก็ยังได้ผลผลิตดีอย่างมากด้วยเสียอย่างเดียวก็แต่แกหาปลาไม่เก่งหาได้ไม่เยอะ แล้วก็ไม่ชอบหาปลาขาย ซึ่งก็มีผลกระทบต่อครอบครัวพ่อตาแม่ยายที่หาปลาขายเป็นอาชีพเสริม แรกๆตอนอาบุญลือมาอยู่ด้วยใหม่ๆแม่ยายก็รู้ข้อด้อยของแกดีก็ไม่อยากจะพูดให้กระเทือนใจอะไรนัก นึกว่าถ้าเขยอยู่ไปนานก็คงกลายเป็นพรานปลาได้เอง แต่ก็ไม่รู้เป็นบาปเวรอะไรของเขยใหม่คืออาบุญลือ ถ้าวันไหนแกออกไปทอดแหวางลอบลงข่ายดักปลากับพ่อตาแล้ววันนั้นเป็นอันได้ปลาแค่ต้มแกงกินประทังชีวิต เหมือนอย่างกับว่ากุ้งหอยปูปลาทั้งลำน้ำชีมันแห่หนีกันไปหมดเมื่ออาบุญลือจุ่มเท้าถึงน้ำก็ไม่ปาน และก็ด้วยเหตุนี้ ทำให้ต่อมาแม่ยายปากกล้าจึงได้ช่องหาเรื่องบ่นด่าลูกสาวพาดถึงลูกเขยได้ทุกวัน อยู่กันมาจนกระทั่งอาเจิดอาบุญลือมีลูกน้อยด้วยกันคนหนึ่งเป็นลูกชายชื่อเจ้าบุญเลิศ ตอนนั้นพอดีทั้งพ่อค้าใหญ่ตลาดปลาสดเขามาติดต่อรับซื้อปลากับปู่ทองย่าบัว บอกว่ารับซื้อไม่อั้นแล้วก็ให้ราคาดี ทั้งนี้ครอบครัวก็ต้องเร่งช่วยกันจับปลา แต่ก็อย่างว่านั่นแหละวันไหนที่ออกหาปลาถ้าพ่อลูกเขยชื่อบุญลือไปด้วยแล้วก็เป็นอันซวยตลอด จะหาปลากันได้แค่พอกินเท่านั้น บ่อยๆเข้าแม่ยายคือย่าบัวแกก็นึกโมโหเกลียดหน้าลูกเขยเห็นว่าเป็นคนกาลกินี อาภัพอับวาสนาหากินไม่ขึ้นก็แนะนำให้ลูกสาวรีบๆหย่าร้างทิ้งเสียแล้วก็ไปเอาผัวใหม่ที่เขาหาปลาเก่งๆถึงจะได้ช่วยยกฐานะครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขมีเงินทองมีหน้ามีตากับใครเขาบ้าง แต่ลูกสาวคืออาเจิดก็นึกสงสารลูกสงสารผัวไม่อาจจะหักใจ ทำตามคำขอของแม่ได้ ไปไปมามาอาบุญลือก็ต้องถูกแม่ยายบ่นด่าว่าประจานทุกวันทุกวันทำให้อาเจิดลูกสาวรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งแต่ก็ต้องทนเก็บกดเอาไว้ จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งช่วงหน้าหนาวเมื่อแม่ตื่นขึ้นมา ขณะอาเจิดกับสามีกำลังเตรียมหุงหาอาหารเช้านั้นย่าบัวได้สั่งอาบุญลือให้เอาข่ายดักปลาผืนใหญ่ประจำเรือนออกมาชุน เพื่อจะได้นำปลาไปดักปลาตอนกลางวัน อาบุญลือก็เอาออกมาจากที่เก็บแล้วก็รับปากว่าจะชุนให้ แต่เผอิญแกเผลอเอาถุงข่ายไปวางไว้ริมบันไดแล้วตัวเองก็ลงไปก่อไฟสำหรับให้ทุกคนผิงอยู่ข้างเรือน ตอนนั้นไอ้เจ้าเด็กน้อยบุญเลิศลูกชายตื่นขึ้นมาพอดีเห็นพ่อก่อไฟกองใหญ่อยู่ข้างล่างมันก็รีบวิ่งลงบันไดไปหา แล้วก็ตอนนั้นแหละที่เท้าของเด็กพลาดท่าไปเตะเอาถุงข่ายที่วางอยู่ริมบันไดบ้านเข้าอย่างแรง จนมันหล่นตบลงไปกลางกองไฟ ซึ่งจังหวะนั้นอาบุญลือก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น แกกำลังเดินจะไปแบกเอาขอนไม้ข้างรั้วมาเติมไฟในกองพอดี ก็เลยไม่ทันเห็นถุงข่ายที่ตกลงมา แล้วกว่าที่จะรู้ว่าไฟไหม้ถุงข่ายกลิ่นควันเหม็นคลุ้งก็ฟุ้งกระจายตลบไปทั่วแล้ว ย่าบัวพอได้กลิ่นแปลกๆก็เลยวิ่งไปชะโงกหน้าดูกองไฟ พอแกได้เห็นถุงข่ายกำลังลุกไหม้ก็ร้องโวยวายด่าลูกเขยลั่นบ้านแล้วก็เรียกให้มาเอาถุงข่ายออกจากกองไฟโดยเร็ว อาบุญลือได้ยินเสียงแม่ยายร้องว่าไฟไหม้ข่ายดักปลาก็ตกใจมาก รีบวิ่งกลับมาเพื่อเขี่ยเอาถุงข่ายดักปลานั้นออกจากกองไฟอยู่พลวัน ส่วนอาเจิดเองได้ยินเสียงแม่ร้องเหมือนกันแกก็คว้าได้ถังน้ำใบหนึ่งก็รีบจ้วงน้ำในโอ่งมาแล้วก็วิ่งจะมาดับไฟ แต่ก็ช้าไปเสียแล้วเพราะข่ายดักปลาผืนใหญ่ทั้งผืนที่ม้วนรวมกันอยู่เป็นกลุ่มในถุงได้ถูกไฟเผาไหม้เสียหายไปหมดแล้ว ฝ่ายพ่อตาแม่ยายคือปู่ทองย่าบัว เมื่อต้องสูญเสียข่ายดักปลาผืนที่สภาพดีที่สุดของครอบครัวไป เพราะความสะเพร่าของลูกเขยอย่างนั้นทั้งสองก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ดุด่าว่ากล่าวอาบุลือสารพัดทั้งยังลำเลิกไปถึงเทือกเถาเหล่ากอทีเดียว หากแต่ยังดีที่อาบุลือแกเป็นคนจิตใจเข้มแข็งมีน้ำอดน้ำทนเป็นเลิศไม่ปริปากโต้ตอบพ่อตาแม่ยายสักคำ เพียงแต่ยกมือไหว้ขอโทษปลกปลก แล้วก็บอกบุปการีของภรรยาว่า จะรีบหาเงินซื้อข่ายผืนใหม่มาแทนให้ แต่พอย่าบัวได้ยินลูกเขยพูดเท่านั้นแหละแกก็ฉุนกึก รีบคายคำหมากขากเสลดออกจากปากลงอุ้งมือแล้วเกลี้ยงใส่หน้าลูกเขยผู้อาภัพทันที พร้อมทั้งด่าหยามเหยียดหยันด้วยถ้อยคำหยาบหยาบคายคายถึงโคตรตระกูลอันยากจนของลูกเขยอีกด้วย เวลานั้นอาเจิดซึ่งยืนกอดลูกอยู่ข้างๆได้เห็นได้ยินการกระทำและคำพูดสุดร้ายกาจของแม่ ที่มีต่อสามีเข้าชนิดเต็มหูเต็มตา แกก็หมดสิ้นความอดทนอาเจิดโกรธจัดโมโหวูบขึ้นในฉับพลันคว้าถังน้ำขึ้นมาได้แกก็สาดน้ำในถังโครมใส่หน้า ย่าบัวอย่างแรง จนผู้เป็นแม่เสียหลักสวนเสถลาทรุดลงพื้นเท่านั้นยังไม่พออาเจิดยังสืบเท้าจะเข้าไปทำร้ายแม่ตัวเองอีกดีแต่ว่าอาบุญลือคว้าแขนล็อกตัวห้ามปรามไว้ได้ทัน ต่อจากนั้นพอย่าบัวลุกขึ้นมาได้ แกก็ร้องไห้โฮเสียอกเสียใจลั่นบ้านแล้วก็ชี้หน้าด่าลูกสาวลูกเขยพร้อมทั้งขับไล่ไสส่งให้ออกจากบ้านเสียเดี๋ยวนี้ให้หนีไปอยู่ที่อื่นไล่ให้หอบลูกเต้าข้าวของไปอยู่กลางนาป่าดงอีกฟากฝั่งของลำชีโน่นแล้วก็ตัดขาดแม่ลูกกันเสียแต่บัดนั้น อาเจิดซึ่งอยู่ในสภาพทุกโศกน้ำตานองหน้าเหมือนกันก็ด่าแม่กลับไปอีกทีหนึ่งแล้วก็รีบวิ่งขึ้นเรือนไปเก็บเสื้อผ้าข้าวของ ทั้งของตัวเองและของสามีของลูกน้อยเพื่อจะหนีข้ามแม่น้ำชีไปอยู่นากลางดงทันที ตอนนั้นถึงเพื่อนบ้านใกล้เคียงใครๆจะมาห้ามปรามไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายแม่ลูกก็ไม่มีทางยอมกัน และหลังจากนั้นอาเจิดและสามีกับลูกน้อยก็หอบหิ้วข้าวของทั้งร้องไห้ออกจากบ้านไป เมื่อเดินทางถึงท่าข้ามแม่น้ำชีแล้วทั้งสามคนพ่อแม่ลูกก็หาเรือแพเพื่อจะข้ามฝั่งไป แต่ขณะที่อาบุญลือกับอาเจิดแล้วก็ลูกกำลังล่องเรือน้อยไปถึงช่วงกึ่งกลางแม่น้ำนั่นเอง ก็มีคลื่นขนาดใหญ่ซัดโถมเข้าปะทะเรืออย่างแรงส่งผลให้เรือทั้งลำที่คนทั้งสามพร้อมเข้าของล่องมาต้องมีอันโคลงเคลงไหวยวบแล้วล่มจมลงกลางลำน้ำพอดี วินาทีชีวิตอาเจิดก็ร้องได้คำเดียวว่าแม่แล้วตัวแกสามีและลูกน้อยพร้อมทั้งข้าวของเครื่องใช้ก็จมหายลงไปในน้ำทันที โชคดีเหลือเกินที่ตอนเรือกำลังจะล่ม อาบุญลือกอดแล้วก็อุ้มลูกชายคือเจ้าบุญเลิศไว้แนบอก พร้อมกับเอามือปิดจมูกลูกไว้พอจมลงใต้น้ำครู่หนึ่งอาบุญลือกับลูกก็โผล่ขึ้นจากน้ำได้ แกพาลูกลอยขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยถอดผ้าขาวม้ามัดลูกน้อยเอาไว้กับต้นไม้ริมตลิ่งแล้วแกก็โผล่ลงน้ำตามควานหาอาเจิดภรรยาทันที กระแสลำน้ำชีนั้นเช้านั้นไหลเชี่ยวมากทีเดียว มองออกไปไกลลิบทางเวิงน้ำอาบุญลือเหลือบไปเห็นใครคนหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำทำท่าโผล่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  ดิ้นรนเหมือนคนกำลังจะจมน้ำตาย ซึ่งก็ใช่แล้วเป็นอาเจิดเมียแกนั่นเองไม่ยอมรอช้าละอาบุญลือก็รีบพุ่งตัวลอยลิ้วลิ้วตามกระแสน้ำเชี่ยวไปช่วยอาเจิดโดยเร็ว ก่อนลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะขาดห่วงเพราะสำลักน้ำและก่อนเรี่ยวแรงที่มีจะเหือดหายสังเวยชีวิตแก่สายน้ำเชี่ยว เสี้ยววินาทีนั้นอาบุญลือก็คว้าตัวอาเจิดภรรยาเอาไว้ได้ทันพอดี อาบุญลือก็พาร่างอ่อนระทวยทั้งตัวแทบไม่ได้สติของอาเจิดลอยเข้าหาฝั่ง แล้วอุ้มขึ้นไปวางบนตลิ่งใกล้ๆกับจุดที่มัดเจ้าบุญเลิศไว้ จากนั้นก็รีบปฐมพยาบาลภรรยาเป็นการด่วนแต่เธอไม่ฟื้น หาทางช่วยภรรยาอีกสองสามวิธีก็ยังไม่ยอมฟื้น เท่านั้นละอาบุญลือซึ่งขณะนั้นน้ำเหงื่อน้ำตาไหลอาบหน้าก็โกยสองขาวิ่งกลับเข้าไปในหมู่บ้านโดยเร็ว พาร่างอันเปียกโชกกระเซาะกระเซิงไปถึงบ้านพ่อตาแม่ยาย แล้วแจ้งข่าวร้ายแก่ปู่ทองย่าบัวและเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกนั้นให้รีบพากันออกไปช่วยอาเจิดโดยเร็วที่สุด ปู่ทองและย่าบัวพอรู้เรื่องเข้าเท่านั้นและทั้งคู่ก็รีบเผ่นก่อนใครวิ่งตามกันออกไปสู่ท่าข้ามลำชีเพื่อไปดูอาการลูกสาว ขณะวิ่งไปผู้เฒ่าทั้งสองก็ร้องไห้พลางพูดพร่ำอ้อนวอนคุณพระคุณเจ้า บนบานศาลกล่าวสารพัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยเอื้อชีวิตลูกรักเอาไว้ โอ้หนอใครกันน่าจะเชื่อว่าพ่อแม่จะตัดลูกได้ขาด ความรักความเมตตาอาทรที่เปี่ยมล้นในอกมีหรือจะเสื่อมคลาย แม้ว่าลูกของตัวจะชั่วช้าสามานแค่ไหนก็ตามความรักของพ่อแม่ก็ไม่เคยมีวันลดน้อยถอยลงเลย เมื่อปู่ทองย่าบัววิ่งไปถึงท่าน้ำและหาตัวอาเจิดและเจ้าบุญเลิศพบแล้ว ทั้งสองต่างก็เข้าประคองกอดลูกและหลานน้อยไว้แนบอกร้องไห้เหมือนจะขาดใจ แล้วช่วยกันหาทางทำให้ลูกสาวฟื้นคืนมา ตอนนั้นอาบุญลือกับพวกชาวบ้านก็วิ่งตามมาถึงพอดีหอบยูกยาสารพัดอย่างมาด้วยเพื่อช่วยชีวิตอาเจิดซึ่งจมน้ำและแล้วภายหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีจากทุกคนอาเจิดก็ได้สติฟื้นคืนขึ้นมา ถามหาพ่อแม่ลูกผัวอย่างเป็นห่วงเป็นใยก่อนจะหมดสติลงไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้พวกชาวบ้านก็เลยช่วยกันนำตัวอาเจิดส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเพื่อให้หมอรักษาอย่างถูกวิธีต่อไป แพทย์พยาบาลให้การรักษาแล้วก็ช่วยเหลืออาเจิดอย่างดี จนแกฟื้นกลับคืนเป็นปกติแล้วก็กลับบ้านได้ หากแต่ว่าหลังจากรอดตายจากการจมน้ำครั้งนั้นมาอาเจิดก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ที่เคยพูดจาพาทีแบบไม่ไว้หน้าใครเหมือนในอดีตคราวนี้ไม่มีเลย และที่เคยเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองก็กลับเปลี่ยนเป็นเห็นอกเห็นใจคนอื่นเสมอ และที่สำคัญการกระทำคำพูดของอาเจิดที่มีต่อพ่อแม่ทีนี้ก็ไพเราะเพราะพริ้งละเมียดละไม เคารพรักพ่อแม่และรักลูกผัวครอบครัวอย่างจริงใจ บุคลิกอาเจิดเปลี่ยนไปจากคนเร่าร้อนอารมณ์ร้อนกลับกลายเป็นใจเย็นใจดี มันเหมือนปาฏิหาริย์ที่ทำให้อาเจิดเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของอาเจิดที่กลับร้ายก็กลายเป็นดี ล้วนแล้วแต่มีที่มาจากความรักความเมตตาอันบริสุทธิ์ของพ่อแม่บุพการีผู้ให้กำเนิดทั้งสองท่านดลบันดาลนั่นเอง อนันตริยกรรมทั้งห้าข้อที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ ให้ทุกคนละเว้นอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือสองข้อแรกคือกรรมหนักที่ทำต่อบิดามารดา พระองค์มีพระประสงค์จะให้ผู้เป็นลูกทุกคนละเว้นบาปกรรมทั้งมวลที่จะเป็นการล่วงเกินต่อผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตตัวเองเกิดขึ้นมา เพราะว่ากรรมอันใดก็ตามที่กระทำไว้แล้วต่อพ่อแม่กรรมอันนั้นมักจะมีวิบากรวดเร็วรุนแรงปรากฏผลทันตาเสมอ แล้วยังแนบติดชีวิตจิตใจให้ผลข้ามภพข้ามชาติได้อีกด้วย และถ้าหากเป็นกรรมดีที่ทำไว้กับพ่อแม่ของตัว ผลดีก็ดีสุดใจแต่ถ้าเป็นกรรมเลวทรามที่ลูกๆก่อไว้กับผู้บังเกิดเกล้าตัวเอง นรกอเวจีเท่านั้นแหละคือที่ไป และเขาคนนั้นจะหมกไหม้เร่าร้อนอยู่ในขุมนรกทั้งขณะยังเป็นคนอยู่และหลังจากตายไปแล้วยังไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เลยครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยคุณสุรีเล่าให้ฟังบอกว่าแกเกิดในครอบครัวข้าราชการ ญาติพี่น้องส่วนมากจะรับราชการกัน แล้วสังคมต่างจังหวัดนี่ก็ยังให้ความสำคัญและยึดมั่นว่างานราชการเนี่ยเป็นงานที่ดีที่สุด ตอนที่คุณสุรีเรียนจบหางานราชการไม่ได้ก็เลยถูกปากหอยปากปูนินทาต่างๆนานา แฟนแกก็เหมือนกันยังไม่มีงานทำก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่อยู่เป็นประจำบรรดาญาติญาติและชาวบ้านก็นินทาว่าคบกันตั้งนานแล้วทำไมไม่แต่งงานกันสักทีล่ะ เออเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันเรื่อยเอ๊ะก็แปลกนะเขาจะไปไหนมาไหนกันเขาก็เดินไปตามถนนหนทางไม่ได้ไปเดินบนหลังคาบ้านใครที่ไหนสักหน่อย คุณสุรีกับแฟนก็เลยปรึกษากันว่าเราควรจะแต่งงานกันเสียทีเพราะชาวบ้านกลัวจะไปเดินบนหลังคามัน ไอ้เรื่องงานเรื่องการเนี่ยเมื่อแต่งงานแล้วค่อยช่วยกันหาช่องทางค้าขายเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็ได้อยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อก็ประหยัดกันหน่อยก็เราคงจะอยู่ได้ว่าอย่างนั้น ความจริงทั้งสองคนก็คิดว่าจะมาหางานทำในกรุงเทพเหมือนกันแต่ก็คิดว่ากรุงเทพไม่เหมาะสมเพราะว่า เคยเรียนเคยอยู่กรุงเทพมาก่อน รู้ซึ้งถึงสภาพชีวิตในกรุงดีรายได้ไม่พอรายจ่ายหรอกสุขภาพจิตก็เสื่อมเพราะว่าสภาพแวดล้อมต่างๆพอแต่งงานกันแล้วก็ยังไม่วายจะถูกบรรดาญาติญาติบอกว่าสิ้นคิด นะ คุณสุรีเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีถึงจะให้ถูกใจทุกคนไปหมด เมื่อยังไม่แต่งก็โดนว่า พอแต่งแล้วก็ยังโดนด่าอีก ทั้งสองผัวเมียก็พยายามทุกอย่างเริ่มตั้งแต่สมัครเป็นพิธีกรขายสินค้าต่างๆขายสินค้าตามแคตตาล็อกมีราคาตั้งแต่สิบห้าบาทจนถึงของราคาเป็นหมื่น กำไรที่ได้แต่ละเดือนก็มากพอสมควรวันหนึ่งวันหนึ่งก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเอง หน้าผลไม้ ก็จะพากันไปเร่ขายผลไม้ตามบ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆกำไรวันๆจากการผลไม้ขายผลไม้ก็มีเยอะ แต่ก็ยังไม่วาย ที่จะถูก ญาติญาติ นินทาว่ากล่าวว่าไม่รู้จักทำมาหากิน ไม่เห็นทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเดี๋ยวก็เห็นขายนั่นขายนี่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเกาะพ่อแม่กิน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วรายได้ที่หามาได้เนี่ยบางครั้งมากกว่าเงินเดือนของคนที่มานั่งว่าเขาซะด้วยซ้ำ ตามความเป็นจริงแล้ว ตัวคุณสุรีสามีและพ่อแม่ก็อยู่ด้วยกันอย่างไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า สามีแกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วตัวคุณสุรีก็ไม่ค่อยพูดนะ ไม่ชอบวุ่นวายกับใครก็คุยเฉพาะกับลูกค้าเท่านั้นเอง สำหรับกับญาติญาติแล้วแกก็พยายามแยกตัวออกมาเพราะรู้ว่าพวกเขามีอคติกับชีวิตคู่ ถ้าหากคนเรามีอคติต่อกันแล้วจะทำยังไงก็มันก็ไม่ดีหรอกในสายตาของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นในการที่เราไม่ไปสุงสิงกับญาติญาติก็กลับกลายเป็นว่าเราหัวแข็งเราหยิ่งไม่เอาพี่เอาน้อง แล้วปัญหาต่างๆก็ประดังเข้ามา ช่วงนั้น คุณสุรีก็เจ็บ เจ็บใจใจมันร้อนรุ่มไปหมดหงุดหงิด นึกโทษฟ้าโทษดินนะ แล้วก็เลยหัดนั่งสมาธิ หัดวันละนิดวันละหน่อยรู้สึกจิตใจสงบลงเยอะ แต่ว่าถึงจะนั่งสมาธิก็ยังไม่เห็นนิมิตอะไรก็เพียงแต่รู้สึกว่ากายเบาใจเบาก็เป็นช่วงที่มีความสุขมาก แต่คุณสุรีก็เชื่อว่าหลายคนทีเดียวที่ประสบกับความยุ่งยากลำบากใจความอึดอัดใจในสังคมรอบด้าน ทางออกที่ดีก็ลองสละเวลาวันหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีมาสวดมนต์ไหว้พระหัดทำสมาธิเสียบ้าง แม้ว่าใจเราจะสงบลงได้วันหนึ่ง ห้าถึงสิบ นาทีก็เป็นบุญเป็นกุศลมากแล้ว ถ้าทุกคนในสังคมทุกวันนี้รู้จักขอบเขตหน้าที่ของตัวเองดีแล้วไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน มีอุเบกขามากขึ้นเราทุกคนก็จะอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปกำหนดให้ใครต่อใครเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจของเราได้เสมอไป เพราะแม้แต่ตัวของเราเองบางครั้งทำอะไรลงไปผลที่ได้มันก็ยังไม่ได้อย่างใจตัวเอง แม้บางครั้งเรายังกำหนดตัวของเราเองไม่ได้แล้วทำไมเราจะมัวแต่ไปหวังให้คนอื่นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไปได้ดังที่เราใจเราหวังนะครับ